สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเรากำลังซ้อมร้องเพลงเพื่อที่จะไปแข่งร้องเพลงพรุ่งนี้นะฮะที่อำเภอบ้านเขว้านะครับ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพี่อ้ายเอง
มา รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจว้าวุ่นไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใครแม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรับใครอยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจของคุณมา
แต่ดาวันนี้ก็เป็นวันจริงแล้วนะครับ เราจะมาซ้อมร้องเพลงกันวันสุดท้ายก่อนที่จะไปลงแข่งที่สนามจริงกัน แล้วก่อนที่เราจะแข่งเนี่ยเราก็ต้องมาวอร์มเสียงกันก่อนนะครับ มาเมมิวไปเลย ไป
ฮะ พูดสิ
อันนี้ก็ finish look แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาซ้อมกันอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะไปขึ้นเวทีจริง ไปซ้อมกันเลย
สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงินสามปีจึงได้มาโอ้รักแต่คุณรักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจเรากำลังจะเดินทางไปที่สถานที่แข่งขันกันนะครับไปเจอกันที่งานเลยไป
กระเจียวบานกระเจียวบานไปเถอะไปดูกันหน่อยมาดอกกระเจียวบานกระเจียวบานมันบานช่อช่อลอสายลมดอกกระเจียวบาน
สำหรับหนึ่งพันบาทได้แค่หกคน
รายงานตัวเรียบร้อยแล้ว เซ็นชื่อเรียบร้อยแล้วก็
ยืนอยู่นี่แล้วหกคนเนี่ย
ดูเวทีดิ เวทีที่เราจะต้องขึ้นนะครับของอำเภอบ้านเขว้าเรานะก็ไปเจอกันตอนร้องเพลงเลยดีกว่า
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะจับฉลากเพื่อเรียงลำดับ
เจ็ดครับ
ร้องเพลงแล้วก็นี่คือเนื้อเพลงที่จะต้องให้กรรมการดู
ต่อไปสี่ต่อไปสาวิกาอาวิกาอาวิกาโทษที
วันนี้ได้หมายเลขสี่นะคะ
อาวิกา
ก็เป็นเลขที่ดีนะ
เลขที่ดี
ใช่เพราะว่า
ไปเถอะไปดูกันหน่อยมา
สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงินสามปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของมันผู้สาวฮอดวันสัญญา ลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาว หูข่าวว่าน้องแต่งงาน
ดอกกระเจียวบานกระเจียวบานไปเถอะไปดูกันหน่อยมาดอกกระเจียวบานกระเจียวบานมันบานชูช่อลอสายลมดอกกระเจียวบานกระเจียวบานดูสิดูสิฉันน่าชมกระเจียวบานกระเจียวบานช่วยพาฉันไปชัยภูมิดอกกระเจียวบานกระเจียวบานไปเถอะไปดูกันหน่อยมา
ทั้งหมดก็ภาพรวมดีอะไรลูกดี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 นะพวงมาลัยมากกว่าสรเพชรอีก
ร้องจบแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่า อยากจะเข้ารอบแล้ว
มาเรื่อยๆครับมาไทย
อ่ะ เพราะว่าเริ่มดึกแล้ว
ผิด
สองทุ่ม
จะไปดูระเบียบต่อ
อ๋อจะไปดูระเบียบวาทศิลป์นะครับ วันนี้มีระเบียบวาทศิลป์มาด้วย เดี๋ยวพาไปดูในวอล์กนั่นแหละ เดี๋ยวถ่ายให้เนาะแล้วก็เพลงต่อไปนะครับ
แล้วแต่แล้วเนาะ
เป็นเพลงเร็ว ชื่อว่ารักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ท่านนายกบอกว่ามีพิเศษมีพิเศษให้นักร้อง
แต่เราจะเปลี่ยนชุด เป็นสีทองอ่า แต่เบอร์สี่เหมือนเดิม ให้กำลังใจด้วย
นักร้องที่เข้ารอบท่านแรกครับคุณ วิชัยพรหมแดงครับคุณวิชัยพรหมแดงนะครับ ท่านที่สองครับ คุณมุจรินทร์บรรจบพุทธาครับ ท่านที่สาม คุณอัษฎายุพลเมืองแดงครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้อ้ายด้วยนะครับ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่น ปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ โอ้ โอ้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  รักแต่คุณ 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 รักคุณหมดใจ
ดอกกระเจียวบานกระเจียวบานไปเถอะไปดูกันหน่อยมาดอกกระเจียวบานกระเจียวบานมันบานชูช่อลอสายลมดอกกระเจียวบานกระเจียวบานดูสิด สิฉันน่าชมกระเจียวบานกระเจียวบานช่วยพาฉันไปชัยภูมิกระเจียวบานกระเจียวบานไปเธอไปดู
นะครับเก้าท่านรอบชิง
ครับ
นะครับ
แล้วไปเจอกันตอนประกาศผลนะครับ
คนหนึ่งคนสองโอ้โห เรามารุ้นกันว่าระหว่าง เบอร์สี่กับเบอร์สิบสามครับหนุ่มหล่อกับสาวสวยโอ้โหทำไมมัน ลงโตกันเป๊ะเลยหนุ่มหล่อกับสาวสวย อ่ะผมขออนุญาตนะครับท่านที่ผมจะกลับประกาศนะครับคือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งและคนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับก็คือคนที่ ยังไม่มีชื่อนะครับ ผมขอประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับจะเป็นหญิงหรือชายครับ อ่า อ่าลองเสียงหน่อยจะเป็นหญิงหรือชายเพราะว่ามันมีสองฝั่งอ้าว รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งในการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวไม้มักดีของดีบ้านขว้าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ นายอัษฎายุพลน้ำแดง นะครับและผู้ที่ได้รับรางวัล
ดอกกระเจียวบานกระเจียวบานไปเธอไปดูกันหน่อยมาดอกกระเจียวบานกระเจียวบานมันบานชูช่อลอสายลมดอกกระเจียวบานกระเจียวบานดูสิดูสิฉันน่าชมกระเจียวบานกระเจียวบานช่วยพาฉันไปชัยภูมิดอกกระเจียวบานกระเจียว
เย้ เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ที่สองนะครับผมก็เป็นการลุ้นที่แบบ โอ้ ตัวสั่นไปเลยอ่ะเพราะว่า ที่หนึ่งเฮ้อที่หนึ่งเฮ้ออ่ะก็ได้ที่สอง <laughs> ใช
แต่ว่าก็ถือว่าดีมาก เพราะว่าน้องที่หนึ่งก็คือเก่งมาก
่ ที่หนึ่งก็เก่งสุดๆไปเลยเพราะว่าเสียงดีมาก ก็เป็นไปตามนั้นครับผมก็ที่สองครับภูมิใจมากๆเลย
ๆ ก็ลูกไม้ได้บนไว้นะคะ ว่าถ้าเกิดพี่อ้ายเนี่ยหนึ่งได้ที่หนึ่งถึงสองเนี่ยจะให้มาร้องเพลงต่อหน้า อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะคะ นี่ค่ะ อ่า เริ่มเลยค่ะ
ดอกกระเจียวบานกระเจียวบานไปเธอไปดูกันหน่อยมาดอกกระเจียวบานกระเจียวบานมันบานชูช่อลอสายลมดอกกระเจียวบานกระเจียวบานดูสิดูสิฉันน่าชมกระเจียวบานกระเจียวบานช่วยพาฉันไปชัยภูมิดอกกระเจียวบานกระเจียวบานไปเธอไปดูกันหน่อยมาดอกกระเจียวบานกระเจียวบานมันบานชูช่อลอสายลมกระเจียวบาน